สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษมาฝากกัน วันนี้เราจะมาทำกะเพรากุ้งไข่ทอร์นาโดกันนะคะวัตถุดิบของเราก็มีซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม พริกจินดาสีแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ โขลกวันนี้เราใช้พริกจินดาสีแดงนะคะ ประมาณ สิบห้า เม็ด กระเทียมก็ ห้าถึงสิบ กลีบค่ะ น้ำปลา น้ำตาลทราย กุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้ว ใบกะเพรา ไข่ไก่สองฟองค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเริ่มต้นเรามาทำไข่ทอร์นาโดกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ เราใส่น้ำมันพืชนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ กลิ้งให้ทั่วกระทะเลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราเอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ อ่า ไข่เริ่มเซ็ตแล้ว เราเอาตะเกียบนะคะ หมุนจับเข้าด้านข้างนะคะ แล้วค่อยๆบิดนะคะ บิดมือค่อยๆนะคะ เราจะเอามือจับตะเกียบไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนกระทะนะคะ ค่ะ หลังจากทำไข่ทอร์นาโดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกะเพรากุ้งกันเลยค่ะ ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกจินดาสีแดงกับกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้หอมเลยนะคะ ให้มีกลิ่นฉุนเลยค่ะ พริกเราเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนค่ะ น้ำปลา น้ำปลาเราใส่ไปหนึ่งช้อนครึ่งก่อนนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ผัดกะเพราของเรานะคะ รสชาติต้องเผ็ดจัดจ้านนะคะ หวานเค็มค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ ไม่ได้เติมน้ำเลย รสชาติใช้ได้แล้วกุ้งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ ใช่ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะเพรากุ้งไข่ทอร์นาโดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ